อัปเดตราคาทองนะครับ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะ วันนี้นะครับราคาทองคำเปิดตลาดมาเวลา เก้านาฬิกาห้านาทีนะครับ โดยวันนี้ราคาทองคำแท่งปรับตัวลดลงจากเย็นเมื่อวาน ห้าสิบ บาทนะฮะ ตอนนี้นะครับราคารับซื้อทองคำอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ราคาขายออกอยู่ที่บาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ฮะ ถ้าหากว่าราคาทองคำแท่งวันนี้เนี่ยเทียบกับเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยเหมือนกับว่าจะตีตีลงลงมานิดนึงนะ ก็คือลดลงมา ห้าสิบ บาท แต่ถ้าเทียบกับเมื่อวานตอนเช้าเนี่ยราคาค่อนข้างดีกว่านิดนึงนะ เพราะเมื่อวานตอนเช้าเนี่ยราคาลดลงมาหลายร้อยนะฮะ ทีนี้ระหว่างวันก็ค่อยๆขยับขึ้นไปนะฮะ ทำให้ตัวลบราคาทองเนี่ยลบน้อยลง แล้วก็เช้ามาวันนี้ก็ย่อตัวลงอีกนิดนึง แต่ที่น่าสังเกตอีกอย่างนึงคือว่าถึงแม้ว่าจะมีการขยับของราคาเนี่ย แต่ว่าก็เป็นการขยับในโซนแคบๆนะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ทองคำเป็นยังไง เดี๋ยวเบิร์ตไถ่ทองค่อยๆมาไล่เรียงให้ฟังไป ทีละอย่างเลยนะฮะ อันดับแรกเลยนะเมื่อคืนนี้นะครับทางฝั่งตลาดนิวยอร์กนะครับราคาทองคำเนี่ยปิดตลาดปรับตัวขึ้น สิบห้าจุดเจ็ด ดอลลาร์หรือว่าบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเป็นการปิดตลาดที่ระดับ สามพันสามร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์นะครับต้องบอกว่าตัวราคาทองตอนนี้เนี่ยมีการแกว่งตัวเนี่ยค่อนข้างแคบนะโดยที่เมื่อคืนนี้เนี่ยช่วงต่ำสุดเนี่ยลงไปที่ สามสองเก้าสาม นะช่วงสูงสุดอยู่ที่สามสามสามเจ็ด ฮะจะเห็นว่าตัวราคาทองเนี่ยแกว่งตัวเนี่ยค่อนข้างแคบเลยช่วงแกว่งตัวอยู่ที่ประมาณแค่ สี่สิบ ดอลลาร์เท่านั้นเองนะก็เป็นการแกว่งตัวแคบๆให้สังเกตว่ามีการลงไปหลุด สามพันสามร้อย นะครับแต่ว่าก็เด้งกลับคืนขึ้นมาแต่ว่าพอเด้งกลับคืนขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะผ่านแนวต้านได้เช่นเดียวกันก็เท่าว่าตัวราคาทองเนี่ยไม่หลุดแนวรับแล้วก็ไม่ได้ผ่านแนวต้านนะฮะเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ย ถ้ามาดูตัวราคาทองคำแท่งไทยเองเนี่ยแนวรับก็คงจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าร้อย นะครับส่วนแนวต้านจะอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะฮะทีนี้บอกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าตัวราคาทองเองเนี่ยมันมันเหมือนกับว่ามีการรอว่าสถานการณ์ในโลกแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปใช่ไหมฮะเพราะว่าเอ่อเมื่อวานนี้เนี่ยเขาจะมีการเจรจากันที่ลอนดอนเบิร์ตไถ่ทองเนี่ยได้บอกไว้แล้วก็คือ ทางฝั่งอเมริกานะเขาก็จะฝั่งรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีพาณิชย์นะแล้วก็ผู้แทนการค้าเนี่ยไปคุยกันนะฮะกับจีนเนี่ยที่ว่าจะมีรองนายกมาซึ่งเมื่อวานเนี่ยเขาก็เริ่มคุยกันแล้วนะฮะโดยที่เมื่อวานเนี่ยเป็นการคุยกันวันแรกนะเขาไปคุยที่ลอนดอนที่แลงคาสเตอร์เฮาส์นะครับโดยที่รัฐมนตรีคลังกับรัฐมนตรีพาณิชย์ของอเมริกาบอกว่าที่คุยกันเนี่ยออกมาผลการคุยเนี่ยค่อนข้างเขาเรียกว่าคุยกันดีนะและทรัมป์ก็ออกมาเสริมว่า คุยกับจีนเนี่ยไม่ง่ายแต่ก็มีรายงานการคุยที่ดีนะโดยดีลแลกเปลี่ยนที่เกิดขึ้นก็คือสหรัฐเนี่ยยอมที่จะผ่อนปลนทางด้านเทคโนโลยีนะให้กับจีนนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านเครื่องยนต์เจ็ตนะครับหรือว่าซอฟต์แวร์การออกแบบชิปแล้วก็พวกผลิตภัณฑ์ทางเคมีนะครับแลกกับจีนเนี่ยต้องเพิ่มโควต้าการส่งออกแร่แร่หายากไปให้กับทางฝั่งอเมริกานะครับเพราะว่า แร่หายากหรือว่า rare earth เนี่ย จีนเนี่ยเขาเป็นคนคุมคุม supply ของโลกนี้ก็คือมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็จะส่งให้อเมริกามากขึ้นนะอย่างไรก็ดีนะครับการที่เขายอมแลกดีลกันแล้วเนี่ยแต่ว่าก็ยังไม่รวมถึงตัวชิปของ NVIDIA นะรุ่นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นคุณภาพสูงเนี่ยที่จีนเขามีความต้องการเนี่ยอยากได้นะอเมริกาก็ยังแบนเหมือนเดิมนะยังไม่ยังไม่เปิดตรงนี้ให้นะก็ทางฝั่งตลาดทุนเนี่ยเขาก็ค่อนข้างตอบรับตอบรับไปในทางที่ค่อนข้างบวกนะฮะส่วนตัวราคาทองเนี่ยก็นิ่งๆนะอาจจะต้องรอดูอีกวันหนึ่งว่าเขาเจรจาต่อไปยังไงต่อนะฮะก็ถ้าว่ามาดูตอนนี้นะครับตัวราคาทองเรียลไทม์เองเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามสามสองห้า นะครับส่วนตัวค่าเงินบาทเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า ก็จะเห็นว่า ไม่ค่อยขยับไปไหนนะก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้แหละก็คงจะต้องรอการพูดคุยเจรจากันที่ ตามเวลาที่อังกฤษก็คือประมาณเย็นนี้อีกครั้งหนึ่งนะว่าจะคุยกันแล้วเป็นยังไงต่อนะซึ่งก็แน่นอนนะว่าหากว่าเขาคุยกันแล้วเนี่ยสถานการณ์ออกมาบวกหรือออกมาลบต่อราคาทองเนี่ยเดี๋ยวเบิร์ดไถ่ทองจะเอามาบอกคนที่ติดตามช่องนี้แน่นอนนะใครสนใจเรื่องราคาทองก็ต้องกดติดตามช่องเบิร์ดไถ่ทองเอาไว้นะส่วนตอนนี้เนี่ยใครใครคิดว่าราคาทองในระดับนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะหรืออย่างน้อยส่งสติ๊กเกอร์มาให้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปก็ยังดีนะจะได้รู้ว่าที่เบิร์ดไถ่ทองพูดเนี่ยยังมีคนติดตามรับฟังอยู่นะใครมีตั๋วจำนำนะอยากตัดขายนะครับติดต่อมาได้เลยนะเบิร์ดไถ่ทองรับซื้อตั๋วจำนำโอนเงินส่วนต่างให้หน้าโรงทันทีรับรองว่าตีราคาให้ราคาดีแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าเป็นมิจฉาชีพด้วยเพราะเบิร์ดไถ่ทองโชว์หน้าทุกวันออกคลิปทุกวันเจอลูกค้าทีไรลูกค้าบอกว่าตรงปกจริงๆนะฮะอ่าบอกว่าเบิร์ดไถ่ทองนี่หน้าตาตรงปกไม่ไม่หลอกลวงแน่นอนก็ติดต่อกันมาได้เลยนะเดี๋ยววันวันวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ